สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปรู้จักดอกไม้หน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ ในหนึ่งช่อมีหลายสีและเป็นดอกเล็กๆน่ารักแบบนี้ค่ะ ใครจะคิดล่ะคะว่าดอกไม้หน้าตาน่ารักแบบนี้จะชื่อนำหน้าด้วยคำว่าขี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นอกจากจะสวยแล้วยังซ่อนพิษร้ายไว้อีกด้วยค่ะ ค่ะ อยู่ที่นี่กับพายและช่อง The Helper ที่เดิมนะคะ วันนี้พายพามาเจอดอกไม้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือดอกขี้ไก่นะคะ แถวบ้านพายเรียกอย่างนี้จริงๆค่ะ ซึ่งมีชื่อสามัญว่า Cloth of Gold นะคะ Head Flower หรือ Oranges ค่ะ ซึ่งชื่อทางการของไทยนะคะ ก็คือชื่อว่าผกากรองนั่นเองค่ะ คนสมัยก่อนชอบเอามาตั้งเป็นชื่อลูกสาวนะคะ และแน่นอนค่ะว่าดอกไม้ไทยก็ไม่ได้มีชื่อเดียวนะคะ ยังมีชื่อเรียกตามแต่พื้นที่ต่างๆอีกด้วยค่ะ อย่างตรังเรียกว่ายี่สุ่นนะคะ ภาคกลางจะเรียกว่าเบญจมาศป่าค่ะ จันทบุรีเรียกว่าสามสิบนะคะ แม่ฮ่องสอนเรียกว่าขจายตาปูหรือมะจายค่ะ หรืออย่างเชียงใหม่จะเรียกขี้กาหรือคำขี้ไก่ค่ะ ตราดเรียกดอกไม้จีนค่ะ อย่างสงขลาหรือพัทลุงจะเรียกดอกขี้ไก่ค่ะ จริงๆแล้วเจ้าต้นนี้นะคะ จัดอยู่ในหมวดวัชพืชค่ะ แม้จะมีลักษณะต้นต่างจากวัชพืชทั่วไปนะคะ เป็นไม้ยืนต้นหรือไม้พุ่มกึ่งเลื้อยค่ะ ลักษณะนะคะจะมีพุ่มแน่นจากใบที่แตกแขนง แล้วก็มีใบหนาค่ะ ใบสักนะคะ เส้นใบเป็นร่องชัดเจนค่ะ ผิวด้านบนจะหยาบนะคะ ตรงท้องใบจะมีขน ขยี้ดมแล้วจะมีกลิ่นฉุนค่ะ ซึ่งมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าลันทานาคามาราค่ะ อยู่ในวงเดียวกับเวอร์วีนาค่ะ ดอกนะคะจะเป็นดอกกลุ่มกระจุกอยู่ที่ขั้วดอกแบบนี้นะคะ ช่อดอกจะเป็นรูปทรงกลมค่ะ ในดอกจะมีดอกเล็กๆจำนวนมากค่ะ ในดอกเล็กนั้นจะมี4กลีบนะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายสีนะคะ ดอกจะเป็นรูปแตรทยอยบานจากด้านนอกเข้าด้านในนะคะ กลีบดอกมีหลายสีค่ะ อย่างขาว เหลืองนวล ชมพู ส้ม หรือแดงค่ะ บางทีนะคะ ดอกแต่ละดอกจะมีการเปลี่ยนสีหลังจากเกิดการผสมเกสรแล้วค่ะ และเมื่อดอกได้รับการผสมแล้วนะคะ จะกลายเป็นผลทรงกลมค่ะ เป็นผลอ่อนจะมีสีเขียวนะคะ และเมื่อแก่จะกลายเป็นสีม่วงเข้มจนเกือบดำค่ะ สามารถขึ้นในที่แห้งแล้งทั่วๆไปได้นะคะ เพราะเป็นพืชที่ทนร้อนทนขาดน้ำได้ดีค่ะ อย่างต้นนี้พายถ่ายมาจากข้างถนนนะคะ ก็ดูปกติเนาะ แล้วทำไมมาหาว่าหนูสวยแต่ร้ายล่ะ แน่นอนค่ะว่าต้องมีที่มา เพราะว่าเจ้าผกากรองนะคะ ถือเป็นวัชพืชรุกรานนะคะ เพราะว่า โตได้โตดีโตเก่งแถมยังยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้อื่นด้วยค่ะ โดยที่เขาเนี่ยนะคะจะหลั่งสารออกมาเรียกว่าอะลีโลพาธีนะคะ ทำลายการงอกและยืดราก ของต้นไม้บริเวณข้างเคียงค่ะ และสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะคะ และ 1 ต้นสามารถผลิตเมล็ด 12,000 ลูกต่อต้นต่อปีค่ะ นอกจากความสามารถในการขยายพันธุ์จะเยอะแล้วนะคะ ยังมีความสามารถที่ใบเป็นพิษนะคะทำให้ไม่ค่อยมีศัตรูพืชมากัดกินใบค่ะ นอกจากนี้ในใบยังมีสารแพนตาไซคลิกนะคะ ซึ่งสารพวกนี้จะเป็นพิษต่อพวกสัตว์กินหญ้านะคะ อย่างวัว ถ้ากินเข้าไปก็จะมีอาการเป็นพิษต่อตับ และอาจจะมีอาการไวต่อแสงได้ค่ะ แต่ที่อันตรายที่สุดนั่นก็คือผลแก่ค่ะ ในผลแก่นะคะจะมีสารจำพวกแลนทาดีน A และ B ค่ะ ซึ่ง A มีพิษรุนแรงกว่า B มากค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ ถ้ากินเข้าไปจะทำให้อ่อนแรง ไม่มีแรงยืน กล้ามเนื้อทำงานไม่ประสานกันนะคะ หรืออาจจะมีอาการทางระบบอื่น ได้แก่อาจจะมีอาการอาเจียน ท้องเดิน รูม่านตาขยาย หายใจระดับลึกและช้า หมดสติ หรืออาจตายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในเมล็ดยังมีสารจำพวกไกลโคไซด์ คอโคโลไซด์นะคะ A และ B นะคะ ซึ่งจะเป็นสารกระตุ้นหัวใจอีกด้วยค่ะ แต่เมื่อผลสุกนะคะ ความเป็นพิษจะหมดไปทำให้สัตว์เนี่ยสามารถกินแล้วก็เอาไปกระจายแพร่พันธุ์ได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เขายังเป็นตัวที่ทำให้ไฟป่ามีความรุนแรงได้มากขึ้น งงใช่ไหมคะว่าเกี่ยวข้องกันยังไง เนื่องจากเจ้าดอกผกากรองเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้ดี ขยายพันธุ์ได้ไว จึงมักเจอได้บ่อยในแหล่งป่าเสื่อมโทรมนะคะ และเมื่อเกิดไฟป่านะคะ ตัวของเขาเองจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีมากค่ะ และบางทีนะคะ เขาสามารถพันต้นไม้อย่างที่บอกว่าเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อย พันขึ้นไปได้ถึง 20 เมตรค่ะ ซึ่งจะทำให้ไฟเนี่ยค่ะ ลามต้นเขา แล้วก็ไปติดที่เรือนพุ่มของต้นไม้อื่น ทำให้มีไฟป่าที่โหมแรงและก็โหมได้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถ้าเราจะปลูกผกากรองเป็นไม้ประดับก็ย่อมทำได้ค่ะ เพียงแต่ปลูกจำกัดเขาไว้ในกระถางนะคะ ตัดตกแต่งทรงพุ่มค่ะ และทุกครั้งที่ออกลูกนะคะ ก็อาจจะต้องตัดลูกทิ้งค่ะ เพื่อจำกัดการขยายพันธุ์เมื่อลูกเขาสุกขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะอาจจะต้องปลูกในบริเวณที่เด็กเล็กเอื้อมไม่ถึงค่ะ เพราะป้องกันการกินลูกเล็กเข้าไปนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดอันตรายได้ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะมีต้นผกากรอง ให้ความสวยงามน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ในบ้านได้ค่ะ และที่สำคัญถ้าบ้านเพื่อนๆมีผกากรองนะคะ เตรียมตัวต้อนรับเหล่าผีเสื้อเพื่อนรักได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะแวะเวียนมาทักทายอยู่ตลอดเวลาแน่นอนค่ะ